สวัสดีตอนเช้าทุกท่านทุกคนนะครับขณะนี้ วันนี้เป็นวันที่1นะครับ กันยา 2564 นะครับท่านผู้ชม ผมอยู่ที่ ตรงศาลาพักฉัน นะครับของหลวงตาบุญชื่นนะครับท่านผู้ชม เดินทางมาตักบาตรหลวงตา ตั้งแต่เช้าจากนครพนมถึงที่บ้านกกปลาซิว นะครับอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร ขณะนี้ก็มี คุณตาที่ท่านอุปถัมภ์หลวงตาท่านอยู่ที่นี่อยู่นะครับ นี่นะครับ ทุกวันทุกเช้า ได้เตรียมปูเสื่อศาสตร์อาสนะรองรับญาติโยมที่จะมาทำบุญตักบาตร ถวายพระทหารแล้วก็รับพรจากหลวงตาที่ตรงที่ท่านพักฉันที่นี่นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มี คุณ ตามั่นนะครับ ตามั่น แล้วก็มี แม่ขาว ได้มาแต่เช้าที่ตรงนี้เลยแล้วก็มา เตรียมพื้นที่เก็บกวาดนะครับสถานที่ ตรงที่พักฉันที่นี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึง6 โมงดีนะครับท่านผู้ชมตี 5กว่าๆเท่านั้นเอง นะครับก็ หลวงตาท่านยังไม่ ลงมาจาก ถ้ำนะครับ ถ้าเดี๋ยวอีกสักครู่นึงน่าจะมาถึงเพราะว่า เมื่อ ตะวันขึ้นแล้วก็มองเห็นลายมือแล้วเสร็จปุ๊บหลวงตาก็จะเดินทางออกมาบิณฑบาตตามข้อวัดปฏิบัติท่านนะครับ นี่ก็ตามั่นกำลัง เก็บกวาดอยู่ ตรงลานบริเวณที่ญาติโยมจะมา ตักบาตรที่นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางลงถ้ำนะครับท่านผู้ชม ลงมาจากถ้ำแต่งที่ หลวงตาท่านได้พักจำวัด หรือว่าจำพรรษาอยู่ที่ ด้านบนห่างจากนี้ไปประมาณ น่าจะอยู่ราวๆ2 กิโลกว่าหรือ3 กิโลได้นะครับจากที่เราเดินนะ แล้วอีกสักครู่ นะครับหลวงตาท่านคงจะเดินทางมาถึงแล้วเพราะว่า ฟ้าสางแล้วเมื่อมองเห็นลายมือแล้วหลวงตาท่านก็จะลงมา
ไปอยู่เทพยนต์เป็นยังไง
ก็ หลวงตามาแล้วครับท่านผู้ชม ก็เดินมา กับ โยม ที่อุปถากคง ไปปฏิบัติธรรมกับหลวงตา แล้วก็ได้อุปถากหลวงตาที่อยู่ในข้างบนถ้ำนะครับ เนี่ยเดินมาแล้วเห็นไกลๆแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ทางยากแท้ๆไปได้อยู่ทางยาก รถเก๋งนี่รถเก๋งต่ำๆนี่เบิดทิศเลยจะไปเด้อ
ก็ยังเดินเร็วเหมือนเดิมนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอยู่
กลับมาทางนี้มันที่มาทางไหนมีทางเดียวเนาะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้มันนี้เขา วาดนี่เนาะ
วันนี้มีย่ามใหญ่เนาะ
โอ้
ฮะ
ประจำดอก ยามตัวนี้
โยมญาติโยมเริ่มมาเยอะแล้วครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้
ครับครับครับ สวัสดีสวัสดีตอนเช้า
ที่เดินทางมาจาก จังหวัดนครพนมนะครับท่านผู้ชม ก็หลายหมู่บ้านเหมือนกันนะ ก็มาแต่เช้าเหมือนกันได้ก็มาเตรียม สัมภาระภัตตาหาร ตักบาตรถวายหลวงตาที่พักฉันที่นี่เลย นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ หลวงตาก็จะ ไป บิณฑบาตที่ในหมู่บ้านกกปะซิวนะครับ
โอ้ยมัน เอามันมัดมัน
<laughs> อันนี้ก็เป็น ทางลงที่จะข้ามสะพาน ข้ามแม่น้ำนะครับ ข้ามน้ำทุง
น้ำมัน
วันนี้มีผู้อุปถากอยู่สองท่านนะครับก็ ลุงวุฒิจากจังหวัดสกลนครของเรานะครับ ก็ได้มา ปฏิบัติอุปถากหลวงตาอยู่ที่นี่ท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นคืน เราจะได้เดินกลับนะครับท่านผู้ชม